ราวตากผ้าที่แพงที่สุดในโลกครับ
ค่ะ
เขาซื้อกันร้อยหนึ่ง
อ่าของเฮาเป็นไง
ก็เป็นหมื่นอืม
<laughs> กำนันค่ะแม่
ไข่น้ำมันพืชข้าวสาร ท่านกำนันเอามาฝาก
แอบส่องกันนะ เป็นยังไงผ้าปูที่นอนนอนดีบอ
โอ้ยนอนดีครับโคตรเนี่ยมันเสียตั้งแต่มันสูงโพดมา
ที่นอนสูงไป
อืม เนี่ย มัน เวลาจริงไปจริงมากนี่มันสิตก
กลัวตกติ เอ
<laughs> มันก็บ่ตกหรอก
อ ไม่ตกหรอกโตแล้ว อ่ะถ้างั้นก็ซักเลยอ่ะ
อะไร มันมันจะแห้งทันเปล่า
ถาหันโหแดดเมืองนี้
ไม่ใช่แหวน เอาไปเอาไปซักก่อนเนาะ เออซักให้แม่ด้วย
อืมแม่บอกซักให้แม่นำ
อันนี้มันไม่มันไม่นะเอาไปซัก
ระวังโทรศัพท์เขาหล่นนะโทรศัพท์เขาจะฟัง เขาบอกว่าที่นอนเสียอย่างเดียวสูงไป
ไม่สูงแล้วไม่สูงแล้วสำหรับพ่อแหวงอะ
เขากลัวเขากิ้งตก
ให้พ่อพ่อพ่อพูดเหรอ
ใช่
ไม่ มันจะจริงตกยังไงล่ะ
พอแมนเด็กหน่อยไหม
อืม อย่าไปเล่นทั้งเทิงเด้อ
<laughs> สมบัติเยอะ
โอ้ย
แล้วมุ้งอ่ะใส่มุ้งลวดให้แล้วทำไมต้องกางมุ้งอีกอ่ะ
โอ้ยตากไม่ได้มุ่งนะ
เข้ากลางเหรอแม่
หัวยุงกัดหลาย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
หัวยุงกัด
กลัวยุงกัด
โอ้เห็นว่า นี่ไง ใครทำให้เนี่ยแม่
ฮะ
เนี่ย
ทำเอง
โอ้พ่อแสวงทำให้
อืมมีเข้ามุมด้วยนะเห็นไหม
เออ
มีแหว่งเก็บเข้ามุม
เรียบร้อยโอ้โหนี่
ค่อยตะล้านอยู่เขามีมาทำให้
อ้าวได้
อ๋อลูกเขยไม่ว่างอืม
เอาพื้นพื้นไหนพื้นนี้เหรอแม่
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเองแม่
นอนดีตาคุณรักก็สื่อให้
<laughs> นุ่มสบาย
ย้ายสมบัติมาหาพ่อแสวงก่อนนะ
เดี๋ยวให้ลูกทำให้แม่เออ เอาไปตาก
เอาไปตาก
ทางมุมมันก็ได้อยู่
เป็นราวตากผ้าที่แพงที่สุดน่าจะในโลกนะครับ
<laughs> ทำไมคะ
นะ
ทำไมคะ
ราวตากผ้าที่แพงที่สุดในโลกครับ
ค่ะ
อืมเขาซื้อกันร้อยหนึ่ง
อ่าของเฮาเป็นไง
ก็เป็นหมื่นอืม
<laughs>
ครับ
ไปหอบผ้าไปใส่ถังให้เดี๋ยว กดปุ่มให้แป๊บเดียว
เอ้ย
ปอกหมอนมาหมดยังผ้าห่มผ้าห่มแม่ด้วยไหม
เดี๋ยวเอาผ้าสโลง
นะ
ผ้าห่มมันเป็นนวมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปั่นค่อยปั่นอีกทีนึง
เออต้องแยกปั่น อันนี้ปั่นในนี้ให้พ่อด้วยผ้าสโลง
อ่า โอเค เนี่ยผ้าถุงแม่สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมจัดวางอย่างนี้แล้วมองเห็นเลยแม่ก็ทยอยใส่ทยอยใส่เสร็จแล้วซักตัวไหนก็ลูกก็มาพับซ้อนซ้อนซ้อนไว้ให้เห็นไหมโอ้ยเห็นสีจะได้จับนะเอาเสื้อกับผ้าถุงแมทกันใช่ไหม เห็นไหมราวแบบเนี้ยสวย เนี่ยเหมือนร้านขายผ้าถุงเลยเนี่ยเออ
อืม
ตักแล้ว
อ้าวว่าซักเลย
ต้องตักหยังมันบ่
ซักตากแดดจังหน่อยไหม
บ่ทันได้นุ่ง
กระนุงก่อนค่อยซักมันตัว
ท่านเป็นนุ่งก็ฉักนะทำเลย
เอ้ยซักก่อนค่อยนุ่งมันตัวดีป่ะโอ้ยเอาไว้เอานุ่งก่อนก็ได้หรอก
เออนุ่งไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ว่าเป็นอย่าง
มา
นี่ไว้
อ้าวพ่อปูเองแล้วเหรอ ไม่รอให้ลูกทำให้ล่ะ เอายางไว้ไว้แน่พ่อใหญ่แหวงแล้วยองผู้เดียวล่ะนี่
อ้าว ปูก็ละเต้
ปูแล้ว
ป้าสิเผานอนไปสาย เฮ้ย
โอ้ยก็ยามแหน่เนาะยามแหน่
ที่เฝ้านอนไปใส่มันยังกลางวันอยู่
ก็ยังว่ายามแหน่บอก
อ่ะอ้าวโอ้ปูเป็นบ่เนี่ยพ่อใหญ่ โอ้ยเนาะ มันคือเกิดเดือดเป็นสิ่งแบบพ่อใหญ่
เอาก็ดึงมาตัว
ต้องให้เข้ามุมพอดี
เรียบร้อยอ้าวไหนเอ๊ะหมอนอยู่ไหน
ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมทำไมใส่ร้ายนัก
เอาละพ่อสมควรแก่เวลาเอ้ายังไม่ได้ซื้อ
หมอนข้าง
หมอนข้างมาให้เดี๋ยววันหลังซื้อมา
โอ้ผู้ชายที่เอาวันทางไปทำไม
อืม
หมอนข้างเอามาหนุนได้ งั้นทำอะไรอีกอ่ะหั่นกะหล่ำ
อันนี้จะ ผัดกะหล่ำ เห็นไอ้เมื่อวานเนี่ยมันมี แหนมผัดกะหล่ำของเรามันเหลือหน่อยหนึ่งก็เลยใส่กะหล่ำเพิ่ม
อ๋อนี่อ่ะผัดกะหล่ำ
ได้ใส่ร้ายระรานอยู่มุกดาหารก็มีแค่น้องเขียวอยู่ที่จังหวัดอุบล อยู่ที่จังหวัดอุบล
เอาละหนึ่งเมนูผ่านไป
ก็มีแค่คนชื่อฝน คนเดียว
ยินดีนำเสนอนี
อ่ืม
ปลาทูเค็มอันนี้คือปลาทูถ้า ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ใช่นะมันจะเป็นปลาที
อืม
น้อยกว่านี้ก็ไม่ใช่มันก็เป็นปลาวัน
อืม
นี่เรียกว่าปลาทูเค็ม
วัดจังเล็ก
อ่า สองตายายเขาโซเลกัน
บ่
โซเลแปลว่าอะไรคะ
เรื่อง
ทำก็ข่อยนี่ก็ได้
อ่าพูดถึงเรื่องทำบุญ
อืม มากินเขามากินเขา
นี่เขาจับประเด็นได้นะเขาคุยถึงเรื่องทำบุญ
ฮะ อ่า
แม่เขาอยากทำบุญไงเนี่ยเนี่ยแม่เขาอยากทำบุญเนี่ยเนี่ย
อ่า เออ
พ่อให้มาทำกับพ่อ
ส่วนพ่อก็บอกว่าถ้าอยากทำบุญไม่ยากให้มาทำกับพ่อเนี่ย
อืม อืม เออเฮ็ดกับพ่อใหญ่แหวงก็ได้
เออ นะ
นี่พ่อแหวงก็ได้มันอยู่กับจิตใจ
เนี่ย
เออเออมันอยู่ที่
นี่
ถ้าจิตใจเจ้าดีน่ะเฮ็ดกับข่อยเจ้าก็ได้บุญคือเก่า
จิตใจ เออ
อ่านนะ
เออ เอาแม่เฮ็ดบ่ล่ะ
มาหามาหาว่าไง
วัดจังเล็กเบิดพักหนึ่งแล้ว
อ่า
เอา
บ่ดีปานนี้บ่บ่ดีปานทำกับข่อยทำมาจังเล็กนั่นน่ะพระ
วัดบ่เกี่ยวฮะ
อ๋อแม่แม่ไปทำกับวัดช่างเหล็กมาแล้ว
ทุกวัน
ทำทุกวันอ้าวมาหาว่าไงมา
เออเอาเอา
มาหาว่าไงมาหา
กินข้าวกินข้าวมาหาก็จะกินข้าวอย่างเดียวแหละครับ
อ่า
ปลาทูเค็มปลาทูเค็มอันนี้มื้อนี้ก็มื้อ
ผู้เข้ม
เมนูประหยัดเมนูประหยัดอีหยังก็แม่
อืม จำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อาติเออเออเออมันต้องจ้ำข้าวเหนียวเนาะ
เข้ากับข้าวเหนียว
ผู้เข้มมันต้องจำข้าวเหนียว
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวลองลอง ลองลองลอง
เอาเอาแบงค์บ่เอาให้แม่กินเนี่ยอะไรนี่
อ่ะ
แม่บอกให้แม่กินนี่
แม่ยังไม่กินนะเดี๋ยว แม่บอกว่าเพิ่งกินอาหารเสริม
ทำกันเจียวใหญ่
อืม นี่แหละสมัยก่อนเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าผ่านมากระจำอย่างที่
อันนี้แม่เจ้าจักปนบ่เนี่ยเขา
ห้ามเอามือ
นี่แม่ปนน่ะ
ห้ามเอามือหนีบนะจ้ำเอาเนี่ย
นี่ปนน่ะ
แล้วมันติดออกมาเอง
ใช่เนี่ยจ้ำให้ติดอย่างนี้
มันฮ้อนด้วยนี่
อืมแซ่บอ่ะ
พ่อบอกให้ทำงี้เหรอ
อืม บอกว่า อยากกินปลาทูหอม เอาข้าวเหนียวจิ้มมาสั่น
อื
ก็เลยเออบีบมะนาวใส่ให้แกหน่อยอะไรหน่อย
ม ไหนขอลองหน่อยสิ
เอาลองดิลองดิ
ว้าว
มันฮ้อนมันฮ้อนกันยังวะ
โอ้ยฮ้อนก็มาบอกกันไหนบอกไม่ค่อยติดมือ
มันฮ้อนแต่ว่ามันไม่ติดมือเห็นไหมนี่
เปิดเปิดอาไปก่อนโอ้ย
ย่านของมันเย็น
โอ้ยมันเย็นอะไรละมันร้อนจับไม่ได้เลยค่ะ
เว้ยเนาะคงแม่นเนาะ
ช้อนตักเอา
ยังก็บ่ได้ว่าเฮ้ยคุณนายแหล่เอ้ย เดี๋ยวมันคนบ้านนอกแบบใด อืมอืมอร่อยจริงอ่ะ
อืม เอิญพ่อมากินทำไม
อร่อย ว่า เดี๋ยวจะลืมของแซ่บ น้ำพริกหนังไก่กรอบ สูตรแม่ทองนาคครับ
อืม
อันนี้ถ้าวันไหนเราไม่มีกับข้าวกับปลาอะไรก็ ลองมึงเด้อครับนี่ พริกหนังไก่กรอบ เดี๋ยวผมเทให้เบิ่งนะครับ เทให้ดูเลยนะฮะ
กินมัดที่ละซอง
อันนี้หนังไก่กรอบนะฮะ
เชือกหมดเลย
อ๋อ
โอ้ได้ได้หลายอยู่ได้ในซองหนึ่ง
ได้หลายได้หลาย
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าน้ำพริกหนังไก่ในซองหนึ่งมีอะไรบ้างอ่ะพี่กำภูคนให้ดูหน่อย
นี่ นี่ไงก็มีหนังไก่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสมุนไพรแหละครับท่านผู้ชมครับ
น้ำพริกสมุนไพรหนังไก่กรอบนะคะ
นี่ เดี๋ยวผมกินแบบอย่างนี้ก่อนนะ
อ่า อุ้ย
อือหือ
กรอบครับครับ
แซ่บครับ อืม
อืม
ตามด้วยข้าว
เฮียปากเฮียข้ามเด้อแซ่บหลายติ
อืม อืม
อืมนี่นะคะ
กินบ่เขาเรา
นี่ค่ะ
แซ่บด้วยครับ อ่านี่เขามี
มีพริก ทอดด้วย
ทอดเข้ามาให้ อืม
ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆ
อืม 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 รสชาติเขาพอดีพอดีเลยนะ กรอบๆอร่อยๆหอมๆสมุนไพร
เอากินกินจะได้ไปนั้น
ส่วนอันนี้ก็น้ำพริกกากหมูอร่อยเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ย มันเหลือน้อยละเพราะว่าผมกินไปสองสามมื้อละ เทใส่รสครับ นี่ อันนี้น้ำพริกกากหมู แห้งแซ่บเลยครับ อืม
ได้ นั่นน่ะ
แซ่บติดตายเด้
เออ
อืม อ่ะ
นั่นน่ะแซ่บสดสด กินมันแซ่บเนาะไง
อืม
อ้าวกำนันนะคะมาเยี่ยมลูกบ้าน กำนันค่ะแม่
จ้า
พ่อกำนันนะคะ
คุณแม่ท่านกำนันมาเยี่ยม
จ้า
กำนันนั่งก่อนค่ะ
แล้วท่านกำนันก็มี
อะไรมาฝากเลย
นะ
มีของฝากลูกบ้าน
เอาของฝากลูกบ้าน
มี
มีไข่ มีน้ำพืชมีข้าวสาร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไข่น้ำมันพืชข้าวสารท่านกำนัน
อื ม
เอามาฝากนะแม่ ท่านกำนันเอามาฝาก
ขอบคุณค่
ครับ
ฝากลูกบ้าน
ะ จ้า
นะเยี่ยมเยียนลูกบ้าน
ครับ
อืม
ไม่ใช่เยี่ยมเยียนบ้านเดียวนะเยี่ยมทุกบ้าน
จ้าจ้า
เยี่ยมทุกบ้านเลย
บ้านเยี่ยมทุกบ้าน
<laughs> ทุกบ้าน
อืม
เป็นโครงการของหมู่บ้านใช่ไหมครับท่านกำนันครับ
ของ เป็น ที่กรรมการหมู่บ้านเขาจัดสรรกันมานะ
อ๋อครับ
อืม
คือหมู่บ้านเรามันอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆมันมีรายได้มีอะไรต่ออะไรอยู่ก็
ครับ
เราไม่ได้ใช้อะไรแต่ชาวบ้านเราเดือดร้อนตอนนี้เรื่องรายได้เรื่องอะไรต่ออะไรมัน
ครับ
ไม่ค่อยจะดี
เกี่ยวกับโควิดอะไรด้วยใช่ไหมคะมันก็เลยแบบอืม
นะอ่า ทีนี้
อืม
เรามีอะไรช่วยเหลือกันได้
จ้า
นะมีงบประมาณของหมู่บ้านอยู่มีกองทุนของหมู่บ้านอยู่อะไรต่ออะไร
ครับ อืม
อืม
แล้วก็มาคืนกำไรให้ลูกบ้านเรา
ครับ
อืม
น่ารักจังเลยคุณคุณแม่จะย้ายมาอยู่ที่ท่านกำนันไหมครับ
<laughs>
ก็ยายให้อยู่ดีละจ้า
ย้ายแล้ว
ได้เลยยินดีต้อนรับ
จ้า
เออ
นะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับ
จ้า
ครับ
ให้คุณแม่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
จ้า
ครับผม
จ้าขอบ
อายุมั่นขวัญยืนยาวๆนานๆตลอดไปนะ